เสื้อช็อป
เด็กช่างเด็กช่าง
เป็นปีกันค่ะ
น่ารักจังเลย
ค่ะ
นั่งรอน้อง นั่งจองนั่งจองจองที่ไว้อย่ามาอีกรถหนึ่ง ยังไม่เข้า แต่ถ้าเห็นไม่ให้อยู่เป็นที่ไปไม่รู้ว่าจะยังไง
แต่เราจะให้เอาเข้ามาข้างในก็ไป
มันไม่ได้เป็นชื่อหมู่บ้านแต่ว่ามันเป็นป้อมยามคล้ายๆหมู่บ้าน มาพอดีมันเป็นป้อมยามคล้ายๆทางเข้าหมู่บ้าน มองขวามือแล้วมันนี่เลี้ยวขวามือ พี่จ๋า
เข้าไป
แล้วก็ออกมาเลยทีเดียว ที่มันจะมีประตูทางเข้าสตูดิโอ เป็นกำแพงยาวติดสตูดิโอ
เสื้อสวยอ่ะ
เสื้อช็อปเหรอ เมา
อยากได้เสื้อสวย จะไปตัดใหม่เสื้อตัวเปิดเห็นว่าเล็กมากเลย
ตัดด้วย ตัด
ที่บ้านเอาอ่ะอยากได้อ่ะอยากได้กว่านี้อยากได้
หยิบได้มาทำน่ารักตาย จังไร
นะ
เดี๋ยวให้มันมีชีวิตหน่อยได้ไหม
ละครตัวจริงมา
สดาพรใช่ไหมอัศดาพร
สดาพรเธอ
ยังไม่แต่งหน้าเลยดู
ไม่เป็นไรหรอก ฉันทำใจได้อะไป
ยังไงก็รัก
ดีดี
เยอะ
มันทำหน้าน่ารัก
เฮลกันเมื่อกี้
นี่นะนี่ควันพี่โบที่เป็นเข้ามาให้อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่โลกแค่ซื้อมา เด็กช่าง
ใช่ค่ะแฟนคลับ
เสื้อช็อปอ่ะ
ตัดที่ร้าน
โอ้ยพี่อัดเร็วมากอ่ะ
วิ่งมาเลยทีเดียว
ไม่มีอะไรเลย
ไหนวะ ไหนวะ
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ทำไมเนี่ย อะไร
ป้าก้อยมา
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว
พี่ก้อยมาแล้วเข้าดีกว่า
ตายพอดีใช่ไหม
ใส่ไม่ป๊อก
ถ่ายเนาะขอถ่าย มันไม่แต่งหน้ามันไม่อยากไม่ยอม
ย่อยครับแต่ว่าเช้า
แต่บางคนเขาก็กลับก่อน
โทษครับ
เล่นเกม ยิงไม่ต้องยั้งยิงไม่ต้องยั้ง
อยากดูเราอ่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะเอารูปไปลงละ ยังไม่ลงรูปเลย เดี๋ยวลงตั้งแต่งานแคสนั่นแหละ
สวยนะ
แต่พี่เวนลงมินิคอนแล้วนะครั้งที่สองอ่ะ
อันที่สอง เยอะเลยแรกไปเลย
อันแรกยังไม่ลงเลยไม่ใช่
ตอนนี้สนุกดี
สนุกเนอะ
สนุกคนเดียวอ่ะไม่รู้
สนุก สนุกมาก
ไม่เชื่อ
โอ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
โคตรนานนะ
วันนี้เจอกันเจอกันแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ